สาวเหมือนกันสวสวที่เต้นอยู่เนี่ยมีแต่สวทั้งนั้นเลยพอเต้นเสร็จก็ไปหายาดมมานั่งสูดลมสูดดมกันอ่าหลังเวทีนั่งสูดดมกันอ่าขอบคุณอ่าคุณยายเทพขอบคุณมาก คุณยายเทพไปไหนมาไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยยายเทพขอบคุณยายเทพมากๆเด้อโอ้คุณยายขอบคุณมากๆเด้อคุณจวนอองขอบคุณมากๆอ่าคุณจวนออง คุณบ้านคุณจวนอองก็ น้องหมาก็ได้หลายน้องหมาก็หนีมาจากโรงเรียนกระโดดกระโดดกำแพงโรงเรียนมามาหาหมาทางบ้านคุณอ่าจวนอ๋องบ้านคุณจวนอ๋องก็มีน้องหมาก็หลายหลาย อ่าหมาทางโรงเรียนก็มาหากันเนี่ยกันนี่มาก็มามาถึงก็มาซีอิกสะอ่อยใส่กัน ผมเห็นหมาผมเห็นหมาทางโรงเรียนอ่าหมาทางโรงเรียนบ้านคุณจวนอ๋องแล้วก็มาหาลูกหมาทางบ้านอ่าคุณจวนอ๋องบ้านคุณจวนอ๋องก็เลี้ยงหมาหลายเด้เลี้ยงหมาเยอะมากเลยหมาก็ยังมากมากอ่าหมากระโดดกำแพงหากัน หมาเขาก็อยากมีคู่เนาะคุณจวนอ๋อง ผมไปนั่งดูผมก็นั่งหัวเราะเอ๊ะหมาก็อยากมีคู่กันกระโดดกำแพงหากันเลยเนี่ยพี่น้องกำแพงสูงก็สูงน่ะกำแพงยังสูงในบ้านคุณจวนอ๋องเนาะอ่ากำแพงสูงกำแพงโรงเรียนน่ะอ่าคุณจวนอ๋องก็บอกว่าน้องหมาน้องหมากระโดดกำแพงอ่ามาหามาหาสาว <chuckles> อ่าเพราะว่ายังว่าเนาะเขาเก่งนะน้องหมานี่เก่งมากๆบ้านผมนี่ก็เก่งอ่าเวลานั่นก็กระโดดขึ้นเลาะกำแพงเดิน เดินเลาะกำแพงเลยดิแล้วถ้ากระเดินทำไม <chuckles> เขาจะเขาอยากหาที่เดินไม่รู้ไปไหนเนี่ยตำเดินเขาไม่เดินเขาไม่เดินนะก็เดินเลาะกำแพงมันอ๋อไม่ได้ไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไรชอบปีนแล้วก็ก็เลาะกำแพงก็เดินเดินเลาะไปเลาะมา อืมเขาจะโชว์ความหล่อ <chuckles> โชว์ความหล่อ เราจะไปหาสาวๆคุณยายเทพไม่ได้ไปเต้นรำวงเหรอครับ <chuckles> คุณยายหายไปไหนมาคุณยายยังไม่ตอบผมเลย อ้าวคุณยายไปไหนมาคุณยายเทพ อ่าคุณยายเทพก็สวัสดีคุณพึ่งอ่าขอบคุณคุณจวนอ่องก็ทักดีคุณยายเทพยายเทพก็สวัสดีคุณยายจวนอ่องเนาะอ่าขอบคุณน้องกุ้งสดมากๆเด้อขอบคุณน้องกุ้งสดขอบคุณมากๆที่แวะให้กำลังใจกันเนาะ อ่าไปให้กำลังใจบ้านน้องกุ้งสดได้เด้อไปทักทายกำลังใจกันเนาะทุกๆบ้านนั่นแหละให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนขอบคุณทุกเรื่องทุกไร่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน <chuckles> ขอบคุณน้องกุ้งสดมากๆเด้อน้องกุ้งสดก็มาแล้วมาแล้วอ่าสิบสามสิบสี่สิบสามสิบสี่ขอบคุณมากๆอ่าคุณยายเทพยังไม่ตอบเลยคุณยายเทพไปเที่ยวไหนมาไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยช่วงนี้ขอบคุณคุณจวนอ๋องมากๆเด้อขอบคุณคุณจวนอ๋อง ขอบคุณยายเทพขอบคุณน้องกุ้งสดขอบคุณมากๆ ขอบคุณน้องบิ๊กมากๆเด้อขอบคุณอ่าคุณพึ่งก็อ่าน้องกุ้งน้องกุ้งน้องกุ้งเริ่มแคทเริ่มแคทเริ่มแคทขอบคุณมากๆเด้ออ่าภารกิจอ่าเยอะจ้าโอ้อ่าธุรกิจอ่าคือการทำเสื้อผ้าเนาะบ้านคุณยายเทพแกทำเสื้อผ้าขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณยายที่ต้องเข้าใจเนาะนางว่าแหละต่างคนต่างมีหน้าที่ต้องทำนางว่าเนาะขอบคุณมากๆเด้ออย่างผมก็ต้องมีภารกิจทำ อ่าตื่นเช้ามาก็โอ้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าไปอยู่ในอ่าที่ทำงานนู่นขอบคุณมากๆเด้อบางทีก็ไม่ได้ทักทายบ้านพี่บ้านน้องก็ต้องกราบกราบขอโทษขออภัยอ่าบ้านพารวยบางทีก็ไม่ได้ทักทายเขาเลยบ้านพารวยน่ะถามพี่ระวี <chuckles> นะคุณเงียบแต่ไม่เงียบหรอกมีเสียงดนตรีอยู่แต่แต่เจ้าบ้านไม่ค่อยได้ทักทายใครท่านแหละอืมอ่าบ้านพารวยน่ะอืมขอบคุณมากๆขึ้นงี้ขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้ขึ้นเงียบดอกขึ้นมีเสียงดนตรีนั่นแหละแต่ แต่ไม่ได้ทักทายใครต้องขอโทษขออภัยเด้อบ้านพารวยอ่าต้องขอโทษแทนน้องด้วยอ่าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณพี่น้องๆทุกคนอ่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นร้องเพลงเลยปกติได้ขึ้นร้องเพลงช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาร้องเพลงเลยขอบคุณน้องบิ๊กขอบคุณคุณถาปณีมากๆเด้อขอบคุณคุณถาปณีขอบคุณน้องเลิฟแคบขอบคุณอาแม่ดุษณีขอบคุณแม่ดุษณีมากๆเด้อขอบคุณแม่ดุษณีมากๆขอบคุณคุณถาปณีมากๆเด้อขอบคุณคุณถาปณี ขอบคุณคุณถาปณีขอบคุณแม่ดุษณีขอบคุณพี่เหนือระวีอ่าสวัสดีทุกท่านทุกท่านจ้าขอบคุณแม่มากๆเด้อขอบคุณแม่มากๆที่แวะมาให้กำลังใจเนาะอ่าจอดจอดไปล้างล้างชามก่อน <chuckles> ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะก็แวะมาให้กำลังใจกันได้ก็ขอบคุณทุก